สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมนะครับ ช่างใหญ่จะใช้ปัตตาเลี่ยนยี่ห้อทับนะครับ professional นะแล้วก็ ช่างใหญ่จะสวมรองฟันเบอร์4นะ ผมนี่อย่างหนาเลย นะ ช่างใหญ่จะสอนตัดผมแบบ รวบรัดตัดตอนนะ advance นอกตำราพิสดาร ดู ปวดโลกเลย ทีนี้ก็ ไถเลย ไถ คว่ำไปลงมาแล้วไถ ใช้เบอร์4นะไถเลย ไถ คว่ำไปลงมาไถเลยมา เคลลี่มันออกก่อน ไถเลย คว่ำไปเรื่อยแล้วไถลงไปเลย แล้วก็ไถย้อนขึ้น เบอร์4ไถขึ้นมาเลย ไถย้อนต่อไปเลยมา ตัวนี้จับไถมันเลย จับไถมันเลย เคลลี่มันออกไปก่อน ข้างล่างก็ไถย้อนต่อขึ้นไปเลย มาก้มหัวลงไถ ไถขึ้นไปเลยนะย้อนต่อขึ้นไป ย้อนต่อขึ้นมาตัวนี้ไถขึ้นไป คว่ำไปเรื่อยเราไถ เคลลี่มันออกก่อน ข้างบนเอาสั้นไปเลยนะโจ้
ให้พอดีติดหน้าผากนะครับ
ยังห่วงรออยู่ ยังไม่อยากแก่นายแบบเขาบอก เดี๋ยวให้ปิดเมงหน่อย นะถ่ายไปเลย ดึงมาเลยนะ ลากลงมาเลย ตัด ความเลื่อนแล้วตัด ความเลื่อนแล้วตัดให้มันพอดีคิ้วเนี่ย หรือให้มันเด้งขึ้นมานิดนึงก็ได้ ทีนี้นะครับ เอารองฟันออก หวีลงมาเนี่ย ตัดประมาณนี้หวีลงมาเลย ให้มันตกธรรมชาติแล้วก็จีก จีก ตกธรรมชาติแล้วจีกจีกจีกเอา
เป็นยังไง
ตัดข้างหน้าก่อน ตัดลงมา ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ จัดการออกไปเนี่ยขนอ่อน ตัดไปเลยเลี้ยววืด คว่ำลงมา คว่ำหวี เก็บตีนผมหน้าหูหลังหูเนี่ย อย่างเงี้ย ใช้ทอยเนี่ย ใช้ทอยก็เก็บนะ มีคนถามว่าชื่อทรงอะไร มันชื่อทรงไอ้ ซอยสั้น คว่ำหูลงไป ก็ตัด แค่นี้ ก้มหูลง คว่ำหวี ตัด สไลด์หวีขึ้นไปเลย คว่ำ ตรงนี้สไลด์ขึ้นไป ไปลอยหวีขึ้นไป คว่ำ สไลด์หวีขึ้น ขนอ่อนตัดทิ้งให้หมด คว่ำ ปัตเตอร์เลียน คว่ำหวีไถ ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านซ้าย ช้อนหวีขึ้นแล้วก็สไลด์ออก โจ้กินข้าวมายัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋องั้นมากินข้าวด้วยกัน ไม่มีผู้หญิงชวนกินข้าวบ้างเลยเหรอปีนี้
ไม่มีหรอกค่ะมีแต่แม่
มีแต่แม่ชวน โจ้กินข้าวยัง อยู่นั่นน่ะ อ่ะตรงลง นี่มันดำใช่ไหม สไลด์บีขึ้น พยายามง้างบางบีขึ้นมา ง้างปลายบีขึ้นสไลด์เชิดปลายบีขึ้น ใบมีดก็เชิดขึ้นไปด้วย นะตรงนี้เห็นมันเป็นเหลี่ยมไหมเนี่ย คว่ำไปเรื่อยแล้วสไลด์เนี่ย ผมดีดเข้าตาอีกอ่ะเดี๋ยวยืนหนีก่อน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ คว่ำเลื่อนแล้ว เกาหน่อยนะ เห็นไหม ถ้าเราเข้าใจทรงมันก็ตัดไม่ยากหรอก ถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตมันจะยาก การดำเนินชีวิตยาก เรียนให้เยอะ เอาตัวให้รอดนะ เห็นไหม พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ใช้มุมด้านซ้ายวิ่งใช่ไหม เก็บตีนผมจอนก็เอาบางนิดนึงใช้หวีด้านอะไรใช้หวีด้านห่าง นะเนี่ย เจ็บขึ้นไปเนี่ย ไถขึ้นเลยเนี่ยขนอ่อนตั้งแต่เนี่ยใต้ใบหู พอถึงกลางใบหูตวัดขึ้น กลางใบหูตวัดขึ้นนะปั๊บ เนี่ย ใช้มุมด้านซ้าย เลี้ยวโค้งไปเลย ตัดแค่นี้ ก็สวยแล้วเนี่ย ผมมีอะไรสามสี มีสีอะไรมั่งสี ดำเทา ขาว ปนกันมั่วซั่วเนี่ย มา ทีนี้เราก็จะซอยข้างบนนะ ยกขึ้น ตัด ความยาวกี่นิ้วอ่ะความยาว4 นิ้วนะ4 นิ้วมันยาวไปไหมโจ้หรือพอดี
อ่าได้ครับ
พอไหม ดูกระจกหน่อยสิ
ได้ครับได้
ยังไม่เห็นแล้วบอกว่าได้แล้ว ดู ยกขึ้นมา เห็นไหม ตัด หวีตัดขึ้นมาแล้ว ปัตเตอร์เลียนไถเลย ยกขึ้นมาเลย4 นิ้วเลย ยกขึ้นมาเลยเลย4 นิ้วตัดทิ้ง เลย4 นิ้วแล้วตัดทิ้ง Guideline อยู่นี่ นะ Butterfly cutting หมุนตัด เห็นไหมเนี่ย ค่อยๆ ตัดเลย guideline อยู่นี่ ตัดไปเลย เลย3 นิ้วตัดทิ้ง ยกขึ้นมาตัดเลย ตัด โค้งนิ้วตามนิ้วสาแล้วตัดเลย มันจะ undercut หน่อยๆนะ ผมไม่ได้ตัดเท่ากับกรอบทรงนะผมจะให้มันยาวกว่ากรอบทรงนิดนึง นะ ตรงไหนหนาก็สับเลย1 2 3 1 2 3 1 2 3ตรงนี้ไม่ต้องตัดนะตรงนี้ ต้องเอาไว้แล้วเอาไว้กันแดดให้ลูกค้า รักษาความยาวไว้และความหนาไว้ด้วย นี่จะตัดทั้งหมดเลย หายไปอีก ตัวนี้ยกขึ้นมาสับ1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2ชั้นไหนที่มีความหนาก็1 2 3ชั้นไหนที่มีความบางก็อาจจะ1 2ก็พอหรือว่า1ก็พอนะ สับ ใต้โคนเลย แล้วสับ มาสับ สับ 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 ใต้นิ้ว นะ เนี่ย ถ้าให้ตั้งชื่อทรงก็คือมันเป็นรองทรงกลางนะทุยกลาง ตัดแล้วก็ซอยสั้นผสมผสาน เนี่ย ยกขึ้นมาก็ค่อยๆดิฟพอยต์คือทีละชั้นทีละชั้นเนี่ย เพื่ออะไร ให้ขอบทรงมันกลืนๆนะ สับแล้วก็เคลิ่งออก ถึงไหนอะ เราก็พิจารณาดูว่าตรงไหนที่มันมีความอะไรมีความผิวมีความสั้นแล้วก็พอ ไม่ใช่สับไปเรื่อยเปื่อยหัวเขาบางไปหมดอีก เราเป็นช่างเราก็ต้องรู้จักเบรกนะเบรกอารมณ์ตัวเอง จะไปอยากตัดเยอะแค่นี้ก็สวยแล้ว ตรงเนี้ย คือเราก็วัดดูนะวางซ้ายขวานะ ดึงดูซ้ายขวา ทางนี้ยาวนิดนึงแล้วก็สไลด์ออก เอาฟันปลา ลักษณะตัดซ้ำๆก็ได้เนี่ย ตัดซ้ำๆนะ มันก็ขาดมันก็สั้นเหมือนกัน นะเก็บมันไว้เป็น undercut นะ เดี๋ยวจะเรียนตัดผม ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามา 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะ ลูกค้าซาลอนก็ลูกค้าไปสระผมมาไดเซ็ตลูกค้า barber ก็ลูกค้าไปการขอบการจรโกนหนวดโกนเครานะ หวังว่าทุกคนคงได้ประโยชน์นะครับจากการ สอนแนะนำอธิบายส่งต่อความรู้นี้ให้ นักเรียนช่างเอาไปต่อยอดนะใส่แว็กตัดทรง ง่ายๆแล้วก็สวยเคยโกยมาหลังบ้าน มีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากตัดผมเสร็จแล้ว
โล่งฮะ
หมายว่า
ไม่ร้อนแล้วครับ
มันจะร้อนเลยเรานั่งอยู่ในห้องแอร์ตอนนี้
แต่ถึงว่าสบายหัวดีครับ
อ๋อครับ
อืม
เป็นผู้เป็นคนเลยนะ
ครับ
คุณไปอยู่ที่ป่าไหนมา
หลายที่ครับ
อ๋อหลายที่เหรอชอบป่าไผ่หรือชอบกินไผ่เป็นอาหารหรือว่าอะไร นั่นไม่มีแพนด้าแล้วนะ
ไม่ใช่คุณแล้วครับ
ไม่ใช่คนละ นี่ก็ย่อยๆนะเอาไว้กันแดดนะเดี๋ยวมัน จุดเทเขาลึกนะ ไม่จำเป็นต้องเสยมาหลังบ้านหมดนะ ช่างใหญ่ตัดผมหัวละพันนะอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็จองคิวมาได้ นะครับถ้าอยากตัดถูกก็มาตัดกับลูกศิษย์ช่างใหญ่ได้หัวละ200-300หัวละ800ก็มีนะ ครับลูกค้าผู้หญิงนะครับ อยากจะตัดผมกับลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็มีหลายท่านนะ ให้สอบถามรายละเอียดเข้ามาแล้วกันว่าท่านอยู่แถวไหนนะ ถ้าอย่างลาดพร้าวก็ต้องมันช่างแอน แอนนี่ อยู่ซอยอ่วมคุ้มนะ ก็มีลูกศิษย์ช่างใหญ่ทั่วประเทศอะแต่ว่าให้ระบุมาแล้วกันว่าอยู่แถวไหน นะราคาลูกศิษย์ เจอขนอ่อนอีก เจอขนอ่อนอีก มีหู ตัด มีขนหูอีกต่างหาก ตัวนี้มันยาวใช่ไหมก็ตัดทิ้งเก่าๆ นะ รองทรงกลางซอยสั้นนะ undercut หน่อยๆ จะเรียกเป็น two block ก็ไม่ได้ มันเหมือนเป็นขอบเหมือนตัดเหลือ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ปิดเครื่องเลย